คุณหนูอนุทิน
ปิดหีบไปแล้วไงไปได้
คุณทักษิณบอกว่าจะไล่หนู
นี่แหละที่เนี่ย
และก็ตีงูเห่าที่ศรีสะเกษใช่ไหม
ใช่ใช่เขาประกาศไว้
ดังนั้น เย็นของวันเสาร์หนูอนุทินก็บุกไปที่ศรีสะเกษ หลังจากรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการว่า ส้มเกลี้ยงก็คือคุณวิชิตไตรสรณกุลชนะการเลือกตั้ง
ค่ะ
แกก็ไปให้กำลังใจแกก็ไปโอบกอด และแกก็ speaking อะไรมากมายแต่ไก่กองทีเดียว
ค่ะ
เราจะหยิบเอาบางวรรคบางตอนจากปากคุณอนุทินเมื่อเย็นของวัน
เสาร์
เสาร์
วันที่เลือกตั้งนายกอบจแหละ ไปดูกันว่าวันนั้นพูดอะไรอย่างไรหลังจากปิดหีบแล้วนะเขาบอกว่าปิดหีบแล้วมาได้เชิญค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ไล่หนูจากศรีสะเกษไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
มาดีจะไปไล่ทำไมล่ะผมไปไหนผมไม่เคยมาร้ายเลยนะครับ ก็ อย่าไล่เลยครับ เลี้ยงหนูเอาไว้สักตัวหนึ่งนะครับ มาช่วยราชสีห์ สะเกษนี่แหละนะครับแล้วก็ มั่นใจว่า ผมจะ ไอ้หนูตัวนี้เนี่ย จะทำให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษไม่มีความผิดหวังในการตัดสินใจที่ เลือกท่านนายกอบจ.วิชิตนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งที่ว่า ทีมงานสจ.ก็แทบ จะชนะ เข้าทุกเขตเข้าทุกเขตด้วยนะครับก็ไม่รู้จะกราบยังไงครับกราบผ่านหน้าทีวีนี่นะครับครับ
โอ้โหสุดยอด คุณทักษิณบอกว่าจะไล่หนูตีงูเห่าที่ศรีสะเกษ
อืม
จะกวาดให้เกลี้ยง
อืม
จะกวาดให้เกลี้ยง ปรากฏว่าเมื่อผลคะแนนที่ออกมา ทิ้งกันขาด หนูอนุทินก็ได้ที
มาดีนะ มาไล่ทำไม
ก็ได้ที ก็ได้ที
ก็ชนะอ่ะ
ที่จริงมันมีวรรคทองในเชิงวาทกรรมทางการเมืองอีกหลายวรรคนะยกตัวอย่างเช่นใครนะมาประกาศว่า
ที่นี่
จะมากวาดให้เกลี้ยงในที่ศรีสะเกษและแกก็เย้ยกลับ ไอ้ที่กวาดให้เกลี้ยงหมายถึงกวาดให้ส้มเกลี้ยงใช่ไหม
<laughs>
กวาดคะแนนให้ส้มเกลี้ยงใช่ไหม
แหมวาทกรรมจริงๆ
ส้มเกลี้ยงก็คือชื่อเล่นของวิชิตไตรสรณกุล
เออ
<laughs> ที่ศรีสะเกษ
ที่ศรีสะเกษ
ชื่อเล่นว่าส้มเกลี้ยง
ใช่นายกอบจ.
ก็เนวินก็คุณทักษิณบอกว่าเนี่ยมาศรีสะเกษ
จะกวาดให้เกลี้ยงเลย
จะมากวาดให้เกลี้ยงแกก็เย้ยก็กวาดคะแนนให้ส้มเกลี้ยงทั้งหมดใช่ไหมแน่ๆโอ้
กวาดส้มเกลี้ยง
สุดยอดอ้าวอีกคลิปหนึ่ง
อ่ะไปดู
นักข่าวก็เข้าใจยั่วนะฝากถึงคุณทักษิณหน่อยสิ
ฟังซิว่าฝากอะไรเชิญค่ะ
อยากฝากอะไรไปถึงคุณทักษิณนะคะเพราะก่อนหน้านี้คุณทักษิณมาลงพื้นที่ศรีสะเกษแล้วบอกว่าจะกินให้เกลี้ยงเลย
ท่านเป็นผู้บังคับบัญชา วันนี้ผลออกมาแบบนี้แล้ว ต้องไม่นึกถึงว่าอะไรเกิดขึ้นเวลาหาเสียงทุกคนก็ใส่เต็มที่นะครับ ก็ ต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับที่ ท่านก็มาช่วย ลงพื้นที่หาเสียง ให้มีการตื่นตัว ในระบอบประชาธิปไตยศรีสะเกษกลายเป็นจังหวัดที่เคยเงียบๆนะครับ ตอนนี้กลายศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์นะครับเปรียบเสมือน สิ่งที่ โอ้300,000 คะแนนแล้วเนี่ย 300,000 คะแนนแล้วเปรียบเสมือน จังหวัดที่ทำให้เกิดการตื่นตัวในเรื่องของการรักษาระบอบประชาธิปไตยไว้อันนี้ผมว่าสวยงามนะครับทั่วประเทศวันนี้เนี่ยผู้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ มันเป็นการแสดงสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ออกมากันเยอะๆแบบนี้ระบอบนอกระบบอะไรทั้งหลายเนี่ย จะได้ไม่มีที่เข้า นะครับจะได้รักษาประชาธิปไตยให้มันงดงามเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านนายกทักษิณท่านกรุณามาช่วยหาเสียงหลายที่ก็เป็นการปลุกกระแสเป็นการสร้างความตื่นตัวส่วนเรื่องการแข่งขันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
โอเค จับความได้ดังนี้ตอนต้นจับกันทันไหมครับแกหลุดคำว่าสัญลักษณ์ความหมายที่แกต้องการจะสื่อ
อืม
แกน่าจะต้องการสื่อว่าการต่อสู้ทางการเมืองที่ศรีสะเกษ มันเป็นการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไร
อืม
คำท้ายๆผมถอดรหัสว่า แกกำลังจะบอกว่าศรีสะเกษว่ากันที่จริงนะมันคล้ายกับสนามสงครามตัวแทน
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องการต่อสู้กันในระดับนายกอบจ.แต่มันจำลองการเมืองระดับชาติเนี่ย
ระดับ เออ
ย่อส่วนแล้วก็ไปสู้ผ่านตัวแทนกันที่ศรีสะเกษ
เออ
มีความหมายนะ
คุณทักษิณกับ
มีความหมายนะ
ฝั่งภูมิใจไทย
มีความหมายคราวนี้ไปถอดบทเรียนพรรคประชาชนพรรคประชาชนเที่ยวนี้ ทุ่มเทมากตั้งใจมาก
ตั้งใจสูงค่ะ
ทุ่มเทมากตั้งใจมาก
อืม
แล้วก็ ฝันไกลทีเดียว แต่สุดท้ายได้แค่จังหวัดเดียวก็คือ
ลำพูน
ซึ่งเป็นจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในความคาดหมายมาก่อน
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่เพื่อไทยเขาหมายมั่นปั้นมือ